พาครอบครัวมาเที่ยวไทยครั้งแรก อึ้งเลย ไม่คิดว่าคนไทยจะมีนิสัยแบบนี้ ถึงกับอึ้งไปเลยสำหรับครอบครัวชาวอังกฤษ ที่ได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนี้ ซึ่งต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้ มีทั้งรู้สึกแปลกใจและประหลาดใจ และก็รู้สึกผิดหวังนิดๆในการมาเยือนไทย เพราะว่าพวกเขาก็พอรู้มาบ้างว่า หากมาที่ประเทศไทยอาจจะมีสิ่งที่ต้องระวัง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดนี้ และพวกเขาก็ยังรู้สึกทึ่งมากว่า เมืองไทยไม่เหมือนกับบ้านเกิดของพวกเขาที่อังกฤษเลย ก็ไปดูกันนะครับว่าพวกเขาจะเจอเหตุการณ์อะไรในการมาเยือนไทยในครั้งนี้กันนะครับสำหรับช่องของพวกเขาก็มีชื่อช่องว่า The Langham Adventures นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามกว่า สามพัน คนเลยทีเดียว ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะให้กำลังใจพวกเขาก็สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับผู้ชายผมจะขอเรียกเขาว่าคุณเดวี่นะครับ ส่วนผู้หญิงผมจะขอเรียกเธอว่าคุณโจดี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนที่อยู่โรงแรมนะครับ คุณเดวี่ก็ได้บอกว่า พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย มันก็เป็นความฝันของพวกเขามาตั้งนานแล้ว และวันนี้ก็เป็นจริงเสียที ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาถึงที่นี่ได้ เพราะว่ากว่าจะมาถึงประเทศไทยนั้น ก็ใช้เวลาบินนานมากเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนก็เหนื่อยล้ากันเต็มที่ แต่ว่าก็มาถึงแล้ว ซึ่งคุณเดวี่ก็บอกว่า ตอนที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมินั้น ก็วุ่นวายเป็นอย่างมาก คนก็เยอะ ใช้เวลานานมากกว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะออกมาจากสนามบินได้ และพอออกมาจากสนามบิน พวกเขาก็ต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก กับการจราจรของกรุงเทพ เพราะที่นี่มีรถติดอย่างมากมาย รถเยอะจริงๆ ซึ่งคุณเดวี่ก็ยังเปรียบเทียบนะครับว่า การจราจรของกรุงเทพและบาหลีของอินโดนีเซียก็พอๆกันเลยทีเดียวสำหรับการจราจรในอินโดนีเซียนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ ที่นั่นก็รถติดหนักมาก เนื่องจากถนนที่นั่นเป็นถนนที่แคบกว่าของกรุงเทพนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเดวี่ก็บอกว่า จริงๆ แล้วเราคิดว่าการเดินทางมาโรงแรมจะใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที แต่ที่จริงแล้วก็ปาเข้าไปถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียว มันก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากกับการจราจรของกรุงเทพ ซึ่งวันแรกครอบครัวของคุณเดวี่นี้ก็จะไปเที่ยวที่พระบรมมหาราชวังนะครับ ครอบครัวของคุณเดวี่นี้ก็มีอยู่ สี่ คน พ่อ แม่ ลูกสาวสองคน ดูท่าทางน่ารักมากเลยทีเดียว ก็สไตล์เด็กฝรั่งตาสีฟ้า ผมสีทองนั่นเอง คนไทยก็ชอบเด็กๆสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการมาเที่ยวพระบรมมหาราชวังของครอบครัวคุณเดวี่ในครั้งนี้ พวกเขาก็ต้องเจอกับเรื่องราวที่อาจจะทำให้หงุดหงิดใจอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งปัญหาที่คุณเดวี่เจอนี้ มันก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้สักที ชาวต่างชาติมาเมืองไทยเมื่อไหร่ ก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยคุณเดวี่ก็ได้บอกว่า ก่อนที่จะมาเมืองไทยนั้น เขาได้อ่านมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็พอรู้มาบ้างว่า เวลาคุณมาเที่ยวที่พระบรมมหาราชวังของประเทศไทย คุณต้องระวังพวกรถตุกๆไว้ให้มาก โดยคุณเดวี่ได้บอกอีกนะครับว่า เวลาคุณมาถึงที่นี่ ก็จะมีรถตุกๆมาบอกคุณว่า พระบรมมหาราชวังนั้นปิดแล้ว และรถตุกๆก็จะพาพวกเราไปเที่ยวที่อื่นก่อน แล้วค่อยมาที่นี่ คุณเดวี่ก็บอกว่า อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด และมันก็เป็นเรื่องจริงเหมือนในอินเทอร์เน็ตที่เขาได้อ่านมาเลย เพราะว่าเขาเองก็มาถึงที่นี่ได้เพียง สามสิบ วินาที ไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำไป ก็มีรถตุกๆ เข้ามาบอกว่า พระบรมมหาราชวังปิดแล้ว ให้ไปเที่ยวที่อื่นก่อน แต่เขาก็ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นเวลาใครมาเที่ยวที่นี่ ก็ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องของรถตุกๆ ที่ชอบมาหลอกลวงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแถวพระบรมมหาราชวังนี้ ผมทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหานี้ก็ไม่เคยแก้ไขได้สักที ชาวต่างชาติมาเมืองไทยก็จะเจอกับพวกนี้อยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าใครจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากทางกรุงเทพมหานคร คอยดูแลสอดส่องพวกรถตุกๆ ที่ไม่ดีพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ชาวต่างชาติถึงกับไปเขียนลงเว็บไว้ว่า หากมาเที่ยวไทย ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ให้มาก มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ และต่อมาตอนที่ครอบครัวของคุณเดวี่ยืนอยู่ข้างถนน คุณโจก็ได้ไปซื้อยาดมแบบเป็นแผงมานะครับ แต่ว่าคุณโจก็อาจจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่ ซึ่งลูกสาวของคุณโจก็ได้ลองดมยาดมของไทยดูนะครับ เธอก็บอกว่ากลิ่นมันแรงมาก พอดมดูก็ทำเหมือนไม่ค่อยชอบยาดมไทยเท่าไหร่ และต่อมาคุณเดวี่ก็ได้มาบอกความรู้สึก หลังได้เห็นพระบรมมหาราชวังของไทย โดยคุณเดวี่บอกว่า สถานที่แห่งนี้มันสวยงามเหลือเชื่อมากเลยจริงๆ และที่นี่ก็ยังเข้มงวดเรื่องการแต่งกายมากเลยทีเดียว ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่สามารถแต่งตัวโป๊ได้เลย ต้องแต่งตัวแบบมิดชิดเท่านั้น แต่คุณโจแกก็ดูเหมือนว่า แกจะเป็นคนที่รู้กาลเทศะเหมือนกันนะครับ เพราะแกก็บอกว่า ถ้าหากชาวต่างชาติหรือคุณมาเที่ยวที่นี่ ก็ควรที่จะรู้จักเคารพสถานที่นี้ด้วย ให้แต่งตัวตามประเพณีของคนไทยที่กำหนดไว้ ก็จะดีมากเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณโจด้วยนะครับ ที่มาเที่ยวแล้วก็ยังรู้สึกเคารพสถานที่นั้นๆนะครับ ฝรั่งบางคนมาเที่ยวไทย ก็ทำตัวไม่ค่อยเคารพสถานที่ก็มี และคุณเดวี่ก็ยังได้บรรยายถึงความสวยงามของพระบรมมหาราชวังต่อนะครับ โดยเขาบอกว่า คุณเห็นได้เลยว่า อาคารเหล่านี้หรือสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ คนไทยนั้นสร้างด้วยความศรัทธา ความรัก แล้วก็ความพยายามเป็นอย่างมาก เพราะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก ทุกอย่างก็ค่อยๆ แต่งเติมไปทีละนิด จนสำเร็จขึ้นมาอย่างที่เราเห็น แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ที่นี่อากาศมันร้อนมาก ผมก็จะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งครอบครัวของคุณเดวี่ก็ได้เดินชมพระบรมมหาราชวังไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศภายในก็รู้สึกทึ่งกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คุณเดวี่ก็ได้ถามลูกสาวว่า รู้สึกอย่างไรกับที่นี่บ้าง แต่แทนที่ลูกสาวของคุณเดวี่จะบอกถึงความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ เธอกลับบอกว่า เมื่อกี้หนูเดินไปที่ไหน ก็จะมีคนไทยเดินเข้ามาหา เดินเข้ามาจับตัว จับผม รู้สึกเอ็นดูกับเธอเป็นอย่างมาก ทุกคนเข้ามาจับแขน เข้ามาจับผม แล้วก็มายิ้มให้ ซึ่งตรงนี้เองก็เลยสร้างความประหลาดใจให้กับคุณเดวี่เป็นอย่างมาก ก็เลยถามว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น ลูกสาวของคุณเดวี่ก็เลยบอกว่า ที่พวกเขาชอบ ก็เพราะว่าผมของฉันเป็นสีทองนั่นเอง คนไทยเลยชอบเด็กฝรั่งผมสีทองนั่นเองนะครับ สำหรับเด็กฝรั่งตัวเล็กๆ ผมสีทองนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วก็น่ารักเป็นอย่างมาก คนไทยนี้ก็ชอบนะครับ เวลาเห็นเด็กน้อย เด็กฝรั่งตัวเล็กๆ ที่มีผมสีทอง คนไทยก็จะเข้าไปทักทายอย่างเป็นกันเองนั่นเองนะครับ แต่ว่าคนไทยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพราะว่าคนไทยนี้มีนิสัยโอบอ้อมอารี และรักเด็กมากนั่นเอง แต่สำหรับชาวต่างชาติก็อาจจะรู้สึกแปลกๆกับเรื่องแบบนี้ และหลังจากนั้นคุณเดวี่ก็ได้พาครอบครัวนั่งรถตุ๊กๆ เพื่อไปยังห้าง iconsiam กันต่อนะครับ และพอมาถึงห้าง iconsiam แล้ว พวกเขาก็ได้มากินอาหารที่ศูนย์อาหารนะครับ โดยคุณโจก็บอกว่าเด็กๆชอบกินบะหมี่ของไทยเป็นอย่างมาก ส่วนคุณโจนั้นเธอก็สั่งเป็นข้าวกระเพรามากินนะครับ เธอก็ทำหน้าตาตาโตเลยทีเดียว หลังได้ชิมผัดกระเพราของไทยเข้าไป ซึ่งคุณเดวี่ก็ได้บอกถึงความประทับใจเมื่อได้เห็นคนไทยทำแบบนี้กับพวกเขานะครับ ซึ่งตอนที่พวกเขานั่งกินข้าวอยู่นั้น ก็มีการแสดงเป็นหุ่นกระบอกของไทย และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ คนที่เล่นหุ่นกระบอกได้เดินลงมาหาพวกเขาที่โต๊ะ ซึ่งคนไทยที่คอยเชิดหุ่นกระบอกอยู่ ก็ได้นำหุ่นกระบอกมาหอมตรงแก้มลูกสาวของคุณเดวี่ ลูกสาวของคุณเดวี่ก็ยิ้มอย่างมีความสุข แถมหุ่นกระบอกก็ยังมาถ่ายรูปกับลูกสาวของเขาทั้งสองคนอีกด้วย เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับคุณเดวี่และครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนไทยจะมีนิสัยเป็นมิตรขนาดนี้ คุณเดวี่ถึงกับเอ่ยคำหนึ่งขึ้นมานะครับว่า ดูเหมือนว่าความเป็นมิตร ความโอบอ้อมอารีของคนไทยนั้น ก็จะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ติดตัวคนไทยอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ สำหรับความเป็นมิตรนี้นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าคนไทยนี้เป็นมิตรกับคนอื่นเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะเจอกันครั้งแรกก็ตามนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมของชาวต่างชาติก็ต่างคนต่างอยู่ แต่สำหรับคนไทยนั้นจะมีนิสัยเป็นมิตรอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณเดวี่ก็ได้พาครอบครัวเดินเล่นมาเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาจะเห็นต่อไปนี้ ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเลย ซึ่งตอนที่คุณเดวี่เดินอยู่ในห้าง iconsiam เขาก็เหลือบไปเห็นช็อปแห่งหนึ่ง ที่ขายรถยนต์หรูอยู่เป็นจำนวนมาก เขาถึงกับเอ่ยว่า ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มันบ้ามากเลย ที่เอารถยนต์หรูๆมาตั้งขายอยู่ในห้างแห่งนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ และความสุดทึ่งของคุณเดวี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งคุณเดวี่ก็ได้พาครอบครัวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ได้มาเจอกับร้านป๊อปมาร์ทขายตุ๊กตาชื่อดัง ซึ่งคุณเดวี่ได้บอกว่า ผมไม่เคยเห็นอะไรที่คนคลั่งไคล้ขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แย่งซื้อตุ๊กตาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคลั่งไคล้ตุ๊กตาพวกนี้มาก ซึ่งตุ๊กตาที่คุณเดวี่พูดถึงก็คือ ตัวลาบูบูนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเดวี่ก็ยังบอกอีกนะครับว่า จริง ๆ แล้วตุ๊กตาพวกนี้มันก็น่ารักดีนะ แต่ว่าหน้าตามันก็เหมือนสัตว์ประหลาด แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าพวกเขาชอบได้อย่างไรกัน และลูกสาวของคุณเดวี่ก็ดูท่าทางจะชอบตุ๊กตาลาบูบูมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของครอบครัวชาวอังกฤษที่ได้มาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรก ได้เจอกับเรื่องราวที่สุดแสนจะทึ่งกับประเทศไทย และก็ได้เจอกับรถตุ๊กๆ แถวพระบรมมหาราชวัง ที่คอยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอยู่ แต่ว่าโดยรวมแล้วพวกเขาก็รู้สึกทึ่งกับเมืองไทย และประหลาดใจ และก็สนุกในการมาเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ